Mission start!
Okay! Thank you.
Okay.
Okay! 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 จับแน่นๆบิดหมดฟรอง
โอเคฉันจะทุบแกเหมือนเศษเหล็ก
โอเค โอเค
โอเค
โอเค จับแน่นๆบิดหมดฟรอง
โอเค ฉันจะทุบแกเหมือนเศษเหล็ก
โอเค
ได้เวลาสาดกระสุน
โอเค
โอเค
โอเค โอเค
โอเค
โอเค โอเค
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 จับแน่นๆบิดหมดฟรอก
ฉันจะทุบแกเหมือนเศษเหล็ก โอเค
โอเค
โอเค โอเค โอเค ได้เวลาสาดกระสุน
Mission complete. Mission start.
โอเค
โอเค โอเค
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 Thank you.
โอเค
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 จับแน่นๆบิดหมดฟรอก
ฉันจะทุบแกเหมือนเศษเหล็ก โอเค ได้เวลาสาดกระสุน โอเค โอเค โอเค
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 จับแน่นๆบิดหมดปลอก
โอเคฉันจะทุบแกเหมือนเศษเหล็ก
โอเค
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 โอเค โอเค
โอเค
โอเค โอเค ฉันจะทุบแกเหมือนเศษเหล็ก
โอเค
โอเค โอเค
โอเค
โอเค โอเค
จับแน่นๆบิดหมดปลอก
ฉันจะทุบแกเหมือนเศษเหล็ก ได้เวลาสาดกระสุน มันพูดได้ด้วยอีสตา คือใครอะ
เป็นไปไม่ได้
Mission complete!
นึกออกแล้วมอนส์เออคนคนนี้คือคนที่เคยโจมตีฉันนี่
พวกคุณเคยเจอเหรอ
ใช่ตอนที่ฉันเพิ่งมาถึงที่นี่แล้วถูกดูดขึ้นไปข้างบนสุดก็เป็นเขานี่แหละที่ทำฉันร่วงลงมา
ข้างบนสุดเหรอ หรือว่ามีคนทรยศในอาณาจักร
แต่ดูเหมือนเขาจะมีจิตสำนึกของมนุษย์นี่มันเรื่องอะไรกัน หรือว่าพวกเธอดัดแปลงมนุษย์ให้เป็น monster
ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ และมันก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำด้วย
ถึงเธอจะไม่ได้บอกก็เถอะแต่เธอก็เป็นไซบอร์กจักรกลไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไซบอร์กจักรกล หรือว่าเธอเป็นหุ่นยนต์ มีหน้าเธอเจอเรื่องอะไรก็นิ่งได้ตลอดเลย
ไม่ ฉันเป็นมนุษย์ แค่ร่างกายส่วนหนึ่งถูกดัดแปลงไปจากกล
แม้ว่าพวกเราบางคนจะใช้จักรกลเพื่อทดแทนบางส่วนของร่างกายนั่นก็ทำเพื่อแก้ไขความบกพร่องเท่านั้น แต่เธอไม่ใช่แบบนั้นเอมี่ร่างกายของเธอสมบูรณ์ดีแถมยังดูแข็งแกร่งมากด้วย มันก็
ใช่ แล้วตลอดทางมานี่ที่ฉันเห็นพลเมืองคนอื่นก็ไม่ถูกดัดแปลง มีแค่เอมี่เท่านั้นที่เป็นแบบนี้
ไม่ต้องถามแล้ว ถ้าพวกคุณยังอยากออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย
พลเมืองที่หายตัวไป ไม่ก็บ้าคลั่ง ไซบอร์กจักรกลที่แข็งแกร่ง ทัพมอร์เดน ที่นี่อาจจะเกี่ยวข้องกับกองกำลังต่างดาว แต่เครื่องสกัดพลังงานมันอยู่ที่ไหนกัน เอาเธอจะว่าไป ตอนที่มอนส์เอ่อคนคนนั้นกำลังจะตาย เขาบอกว่าอยากกลับบ้าน มีความเป็นไปได้สูงว่าเดิมที เขาอาจจะเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา แต่ถูกดัดแปลงเป็น monster
แบบนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่พลเมืองหายตัวไปสินะ
เออ ในวังไม่มีใครทำแบบนี้ได้ เว้นแต่
มันจะเกี่ยวข้องกับอิชทาอะไรนั่นหรือเปล่า แล้วเธอคือใครเหรอ
เธอเป็นลูกสาวของผู้นำกลุ่มกบฏงูพิโรธ และเป็นหนึ่งในอดีตเพื่อนเล่น และคนที่ไว้ใจที่สุดของฉันด้วย แต่ฉันไม่คิดว่าเป็นพวกเขา เว้นแต่พวกเขาจะขโมยเทคโนโลยีดัดแปลงจากกลไป
เทคโนโลยีดัดแปลงจักรกล และมีแค่เอมี่ที่ถูกดัดแปลง นี่เป็นเทคโนโลยีที่พิเศษมากจริงๆ ฮะ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าพวกเขาสมรู้ร่วมคิดกับทัพมอร์เดน
ถ้าเป็นแบบนี้จริง ฉันจะจัดการเขาด้วยมือของฉันเอง